สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนและท่านผู้ปกครองนะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับครูบีนะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนกันในเรื่อง การใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหาค่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนกันเลยนะคะ
ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ของบทเรียนนี้กันก่อนนะคะ ก็คือใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ความหมายของคำว่าตรรกะเนี่ยแปลว่าอะไรนะคะ ตรรกะเนี่ยก็อ่านว่าตรรกะนะคะ ตรงตัวเลยนะคะ แปลว่าความคิด การใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหาเนี่ยจึงเป็นวิธีการแก้ปัญหานะคะ โดยใช้ความคิดอย่างมีเหตุมีผลนะคะ ตั้งแต่อดีตเนี่ยมีผู้คิดค้นเครื่องมือนะคะสำหรับใช้ในการฝึกคิดในรูปแบบเกมต่างๆนะคะ อย่างเช่นเกมหมากรุกนะคะ ก็มีทั้งหมากรุกจีน หมากรุกไทย หมากรุกสากลนะคะ ส่วนการคาดการณ์ผลลัพธ์นะคะ ก็คือ การคาดการณ์ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ จากสาเหตุที่เราพบหรือว่าที่ได้กระทำไปนะคะ โดยการวิเคราะห์แล้วก็นำมาเปรียบเทียบข้อมูลจากสาเหตุนั้นๆค่ะ นักเรียนเห็นเด็กผู้หญิงคนนี้ไหมคะ เด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ ต้องการให้เราแก้ปัญหาของเขาให้นะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ ก็มาดูกันก่อนว่าปัญหาของเด็กผู้หญิงคนนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ปัญหาของเด็กผู้หญิงคนนี้ก็คือ ทรงผมไม่เรียบร้อยนะคะ ไอติมละลายเลอะมือนะคะ แล้วก็กระเป๋าเนี่ยมีน้ำหนักมากนะคะ เราลองช่วยกันแก้ปัญหานะคะ ว่าเราจะแก้ปัญหาของเด็กผู้หญิงคนนี้ได้ยังไงนะคะ แนวทางการแก้ปัญหานะคะ ถ้าทรงผมไม่เรียบร้อยเนี่ย เราก็ติดกิ๊บรวบผมให้เรียบร้อยนั่นเองค่ะ ส่วน2นะคะ ไอติมละลายเลอะมือนะคะ เราก็ต้องรีบรับประทาน แล้วก็ไม่อยู่ในที่ที่มีอากาศร้อนนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเราอยู่ในที่ที่มีอากาศร้อนเนี่ย ไอติมก็จะละลายเร็วใช่ไหมคะ ส่วนข้อที่3นะคะ ถ้ากระเป๋ามีน้ำหนักมากนะคะ เราก็ต้องจัดหนังสือแล้วก็อุปกรณ์การเรียนไปโรงเรียนเท่าที่จำเป็นนะคะ แค่นี้นะคะ เราก็ไม่ต้องถือกระเป๋าหนักๆไปโรงเรียนแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูตัวอย่างการแก้ปัญหาเชิงตรรกะกันค่ะ นักเรียนรู้จักเกมซูโดกุไหมคะ เกมนี้นะคะก็เป็นเกมปริศนาตัวเลขค่ะ ซึ่งเกมนี้นะคะ เริ่มต้นเป็นครั้งแรกนะคะ ในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ เมื่อพ.ศ. 2522 นะคะ ในชื่อ Number Plate นะคะ แล้วก็เป็นที่นิยมแพร่หลายนะคะ ในประเทศญี่ปุ่นนะคะ ภายใต้ชื่อซูโดกุนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนไปดูนะคะ ว่าเกมนี้นะคะมีหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ก็จะเป็นตัวเลขแบบนี้เลยค่ะ จะมีทั้งขนาด4คูณ4 6คูณ6 9คูณ9นะคะ นักเรียนยังคงนึกไม่ออกใช่ไหมคะว่าเกมนี้เนี่ยมันเล่นยังไงนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาไปดูตัวอย่างนะคะ อันนี้นะคะคือหน้าตาของเกมซูโดกุนะคะ นักเรียนจะต้องรู้นะคะว่ากติกาการเล่นเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ซึ่งกติกาการเล่นเกมนี้นะคะ ผู้เล่นเนี่ยจะต้องใส่ตัวเลขตามขนาดตารางที่เล่นนะคะ เช่นนะคะ ถ้าตัวเลขมีขนาด4คูณ4นะคะ เราก็จะต้องใส่หมายเลข1ถึงหมายเลข4นะคะ โดยในแต่ละแถวนะคะ ทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนเนี่ยจะมีตัวเลขที่ไม่ซ้ำกันนะคะ เดี๋ยวเราลองทำไปพร้อมๆกันนะคะ ก็ให้นักเรียนเนี่ยจับตั้งแต่ช่องแรกเลยนะคะ ดูนะคะ เราลองใส่ตัวเลขที่เราคิดว่าไม่ซ้ำทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนนะคะ คุณครูก็จะลองใส่เลข1ลงไปนะคะ คราวนี้แถวแนวตั้งนะคะ ก็จะเหลือช่องอยู่1ช่องนะคะ ที่ไม่ซ้ำกันนะคะ ก็จะเป็นเลขอะไรเอ่ย เลข2นั่นเองนะคะ คราวนี้ในแถวแนวตั้งเนี่ยเราก็จะได้ตัวเลขครบแล้วนะคะ ซึ่งตัวเลขเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเรียงกันนะคะ แต่ไม่ให้ซ้ำกันก็พอนะคะ ซึ่งเราได้ครบแล้วนะคะ คราวนี้เรามาดูในแถว แนวนอนบ้างนะคะ ในแถวแนวนอนเนี่ยเราได้เลข1แล้ว เลข3 เลข2นะคะ ซึ่งตอนนี้เราขาดเลขอะไรคะ เราขาดเลข4นะคะ คุณครูก็เขียนเลข4ลงไปนะคะ คราวนี้เรามาดูในช่องที่ในแถวที่2บ้างนะคะ ในแถวที่2ตอนนี้นะคะ เรามีเลข4แล้วก็เลข3อยู่นะคะ แต่ในแถวที่2ของแนวตั้งเนี่ย เราขาดตัวเลขเพียงตัวเลขเดียวนะคะ ซึ่งตัวเลขที่ยังไม่มีนะคะ เป็นตัวเลขอะไรคะ ก็คือตัวเลข2นั่นเองนะคะ เลข2นะคะ เราก็ใส่ไป คราวนี้ก็ได้ครบแล้วนะคะ 1 4 2 3คราวนี้แถวแนวนอนแถวที่2เนี่ยมันขาดอยู่1ตัวนะคะ เราก็ใส่ตัวเลขที่หายไปนะคะ ก็คือเลข1นั่นเองนะคะ คราวนี้เรามาดูต่อแถวที่3นะคะ แถวที่3ในแนวตั้งเนี่ย เราขาดอยู่2ช่องใช่ไหมคะ แต่แถวที่3ในแนวนอน เราขาดอยู่เพียง1ช่องนะคะ ให้เราใส่ตัวเลขที่ยังไม่มีนะคะ ก็คือเลข3หรือเปล่า 3ไม่ได้นะคะ ซ้ำทั้งแนวนอนแล้วก็แนวตั้งเลย ตัวเลขที่เราจะใส่นะคะ ก็คือเลข1นั่นเองนะคะ ไม่ซ้ำกันทั้งแนวนอนแล้วก็แนวตั้งนะคะ ส่วนตัวสุดท้ายนะคะ ในแถวที่3นี้นะคะ เราก็จะใส่เลข4นั่นเอง เลข4นะคะ แล้วก็เหลือในช่องสุดท้ายในแถวที่4นะคะ ตัวเลขที่หายไปนะคะก็คือเลข2นะคะ คราวนี้เมื่อเราได้ครบแล้วนะคะ เราก็จะได้เกมซูโดกุที่สมบูรณ์แบบแล้วนะคะ เกมนี้นะคะช่วยนักเรียนเนี่ยฝึกคิดนะคะ ฝึกคิดอย่างเป็นลำดับแล้วก็เป็นขั้นตอนนั่นเองนะคะ คราวนี้มาดูต่อนะคะ มีตัวอย่างให้นักเรียนนะคะ ช่วยกันฝึกคิดอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ นักเรียนลองกดหยุดคลิปวิดีโอดูกันนะคะ แล้วก็ลองคิดดูนะคะว่า สัญลักษณ์ใดนะคะในช่องเนี่ยที่มันหายไปนะคะ คุณครูมีสัญลักษณ์อยู่ด้วยกัน4ตัวนะคะ ก็คือสามเหลี่ยม วงกลม รูปดาว แล้วก็สี่เหลี่ยมนั่นเองนะคะ ก็จับตั้งแต่ช่องแรกเลยนะคะ ช่องแรกเนี่ยมันจะต้องไม่ซ้ำกันใช่ไหมคะ มันจะเป็นสามเหลี่ยมไม่ได้นะคะ จะเป็นวงกลมไม่ได้ แล้วก็จะเป็นรูปดาวไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะในช่องแรกเนี่ยก็จะต้องเป็นรูปสี่เหลี่ยมนั่นเองนะคะ คราวนี้เมื่อได้ช่องที่1แล้วนะคะ เราก็มาดูแถวแนวนอนเนี่ยในช่องสุดท้ายเนี่ยรูปอะไรที่เรายังขาดอยู่นะคะ ก็คือ รูปดาวนั่นเองนะคะ คราวนี้นะคะ เรามาดูนะคะว่าในช่องในแถวที่1เนี่ยเรายังขาดสัญลักษณ์ใดนะคะ ก็คือสัญลักษณ์วงกลมนั่นเองนะคะ ก็มาดูในแถวที่2ต่อเลยนะคะ เราขาดสัญลักษณ์ สี่เหลี่ยมนะคะ แถวที่3เราขาด รูปดาวนะคะ แถวสุดท้ายเราขาดอะไรคะ แถวสุดท้ายเราขาดรูปสามเหลี่ยมนั่นเองนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เกมนี้นะคะเป็นเกมที่ให้นักเรียนเนี่ยฝึกคิดนะคะ แล้วก็มีความสนุกด้วยใช่ไหมคะ คราวนี้ คุณครูมีตัวอย่างสถานการณ์ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนช่วยกันดูนะคะ แล้วก็ช่วยกันคิดว่าใครเนี่ยวิ่งเข้าเส้นชัยเป็นลำดับที่เท่าไหร่นะคะ เรามาดูสถานการณ์กันก่อนนะคะ สถานการณ์เขาบอกว่าในระหว่างการแข่งขันวิ่งกระสอบนะคะ เมื่อใกล้เข้าเส้นชัยมะลิกำลังวิ่งนำกุหลาบอยู่ จากนั้นมะลิก็ถูกดาวเรืองวิ่งแซงเข้าเส้นชัย นักเรียนลองเรียงลำดับนะคะว่าใครเนี่ยวิ่งเข้าเส้นชัยเป็นลำดับที่เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าโจทย์เนี่ยให้อะไรเรามาบ้างนะคะ โดยการอ่านโจทย์อีกหนึ่งรอบนะคะ โจทย์นะคะ ในสถานการณ์แข่งขันวิ่งกระสอบ เมื่อใกล้เข้าเส้นชัยนะคะมะลิกำลังวิ่งนำกุหลาบอยู่ ก็แสดงว่ามะลิเนี่ย วิ่งเป็นอันดับที่1นะคะ ตอนนี้อยู่อันดับที่1 แล้วก็กุหลาบเนี่ยอยู่ลำดับที่2นะคะ คราวนี้เรามาดูโจทย์ข้อต่อไปนะคะ จากนั้นมะลิก็ถูกดาวเรืองที่วิ่งมาจากไหนไม่รู้นะคะ วิ่งแซงเข้าเส้นชัย แสดงว่าดาวเรืองเนี่ยวิ่งเข้าเส้นชัยเป็นลำดับที่เท่าไหร่คะ ต้องวิ่งเข้าเส้นชัยเป็นลำดับที่ 1 นั่นเองนะคะ เพราะว่าวิ่งแซงมะลิมานะคะ ส่วนลำดับที่2นะคะก็คือมะลินะคะ และลำดับที่3นะคะก็คือกุหลาบนั่นเองนะคะ สถานการณ์ต่อไปนะคะ เราลองดูนะคะ นักเรียนเห็นคุณครูกับนักเรียนนะคะ ยืนคุยกันอยู่ใช่ไหมคะ คุณครูคนนี้นะคะ ชื่อว่าคุณครูนกนะคะ ครูนกเนี่ยเล่าให้นักเรียนนะคะ ฟังว่า เมื่อตอนกลางวันเนี่ยได้ไปรับประทานอาหารที่โรงอาหารนะคะ กับครูนกแล้วก็ครูพิมพ์ ซึ่งครูนกเนี่ยได้หยิบกระเป๋าของใครมาไม่รู้นะคะ ดูจากของในกระเป๋าแล้วเนี่ยก็คิดว่าไม่ใช่ของตัวเองแน่นอนนะคะ แต่ว่าไม่รู้ของใครนะคะ ครูนกเนี่ยก็เลยโทรหาครูพิมพ์นะคะ ถามว่ากระเป๋าที่ครูพิมพ์เนี่ยเป็นของใคร ที่ครูพิมพ์ถืออยู่นะคะ เป็นของใคร ครูพิมพ์ตอบว่าครูพิมพ์ไม่รู้ว่ากระเป๋าเนี่ยเป็นของใคร เพราะว่าดูจากของในกระเป๋าแล้วเนี่ยก็ไม่ใช่ของครูพิมพ์นะคะ ครูนกก็เลยโทรหาครูกิ๊กนะคะ ครูกิ๊กตอบว่ากระเป๋าที่ครูกิ๊กถือเนี่ยเป็นของครูนกนะคะ คราวนี้นะคะ นักเรียนลองช่วยกันสรุปนะคะว่าตอนเนี้ยครูคนไหนถือกระเป๋าของใครอยู่นะคะ โดยการที่เราจะวาดแนวทางกำหนดแนวทางเป็นด้วยการ2แนวทางนะคะ แนวทางที่1แล้วก็แนวทางที่2นะคะ เรามาดูแนวทางที่1กันก่อนนะคะ แนวทางที่1เนี่ยครูกิ๊กบอกว่าครูกิ๊กถือกระเป๋าของครูนกอยู่ใช่ไหมคะ อย่างที่ครูนกโทรไปถามใช่ไหมอันนี้ถูกนะคะ ส่วนครูนกเนี่ยถือกระเป๋าของครูกิ๊กอยู่ใช่ไหมคะ อันนี้คุณครูก็ยังไม่แน่ใจนะคะ ก็มาดูช้อยที่3นะคะ ครูพิมพ์ถือกระเป๋าของตัวเองอยู่ อันนี้ใช่หรือเปล่านะคะ เพราะว่าครูนกโทรไปหาครูพิมพ์ แต่ว่าครูพิมพ์บอกว่าครูพิมพ์เนี่ยไม่ได้ถือกระเป๋าของตัวเองนะคะ ข้อนี้คุณครูคิดว่าน่าจะเป็นไปไม่ได้นะคะ ในแนวทางที่1 คราวนี้เราลองมาดูแนวทางที่2นะคะ แนวทางที่2เนี่ยครูกิ๊กบอกว่าครูกิ๊กถือกระเป๋าของครูนกถูกต้องนะคะ ครูนกถือกระเป๋าของครูพิมพ์ อันนี้ก็น่าจะถูกต้องนะคะ เพราะว่า ครูพิมพ์ถือกระเป๋าของครูกิ๊กนั่นเองนะคะ แนวทางที่2เนี่ยเป็นแนวทางที่เป็นไปได้นะคะ ส่วนแนวทางที่1เนี่ยเป็นแนวทางที่เป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าครูพิมพ์บอกว่าครูพิมพ์ไม่ได้ถือกระเป๋าของตัวเองนะคะ คราวนี้นะคะมาดูสรุปนะคะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากบทเรียนนี้นะคะ มีอะไรบ้าง การใช้เหตุผลเชิงตรรกะนะคะ เป็นการหาข้อสรุปของปัญหาอย่างสมเหตุสมผลนั่นเองค่ะ แล้วก็การใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหาเนี่ยทำได้โดยการเขียนแนวทางที่เป็นไปได้ทั้งหมดนะคะ อย่างที่คุณครูยกตัวอย่างให้ดูนะคะ เรื่องที่คุณครูนกเนี่ยถือกระเป๋าสลับกับครูคนอื่นนะคะ แล้วก็เรานำปัญหานั้นเนี่ยมาพิจารณาข้อมูลหรือว่าเงื่อนไขที่มีอยู่นะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็ตัดแนวทางที่เป็นไปไม่ได้นะคะ ออกไปนะคะ เพื่อหาแนวทางที่เป็นข้อสรุปนั่นเองค่ะ เมื่อนักเรียนนะคะ เรียนจบบทเรียนนี้แล้วนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กลับไปทำเอกสารแบบฝึกหัดในเอกสาร on hand ให้เรียบร้อยทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาพบกันใหม่นะคะ ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ